สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเครื่องกระเทาะข้าวเปลือก ที่เราเรียกว่าเครื่องลูกยางนะครับ ขนาด 9 นิ้ว คูณ 6 นิ้ว ซึ่งใช้ในโรงสีชุมชนเป็นส่วนใหญ่ เพราะว่ากำลังผลิตชั่วโมงละ 1 ถึง 1.5 ตันข้าวเปลือกนะครับ แต่ 1 ตันนี่มันพอดีครับ คือเครื่องรุ่นนี้โดยทั่วๆไปโรงสีใช้กันเนี่ย มันเป็นระบบแมนนวลครับ อัตโนมือครับ คราวนี้ตู้สีฝัดก็เป็นปัญหา เพราะว่ากระเทาะมาแล้วเปอร์เซ็นต์ข้าวกล้อง 80 70ข้าวเปลือก 30ข้าวเปลือกแกบอีก 23 20 อย่างเงี้ยแกลบก็มา เปลือกก็มาข้าวกล้องก็มาผ่านตู้สีฝัดเพื่อจะดูดเอาแกลบออกไปครับ จากนั้นก็ลงไปที่ตะแกรงโยกครับ นี่แหละครับ คือการระบบของการกระเทาะข้าวเปลือกเป็นข้าวกล้องจากตะแกรงโยกตัวนี้เราก็จะแยกทางซ้ายก็เป็นข้าวเปลือกผสมข้าวกล้อง ทางขวาก็เป็นข้าวกล้อง แต่มันมีข้าวเปลือกไปด้วยนะครับ อันนี้สำคัญทำให้เราต้องไปลำบากเยอะ ถ้าเราจะขายเป็นข้าวกล้องนะครับ เพราะมันไม่ได้เป็นข้าวกล้องละเอียด เป็นข้าวกล้องบวกข้าวเปลือกต้องไปคัดแยกครั้งแล้วข้าวเปลือกที่มีข้าวกล้องไปนะก็กลับยูเทิร์นไปลงเครื่องกระเทาะอีกครั้งหนึ่งอีนี่แหละครับเป็นปัญหา เพราะว่าข้าวกล้องถูกกระเทาะซ้ำโดยที่ไม่มีข้าวเปลือกหุ้มก็จะเกิดอาการหักจมูกบินหักกลาง เพราะแรงอัดสปริงของเครื่องกระเทาะเนี่ยเป็นตัวกำหนดข้าวเปลือกก็กระเทาะอีกครั้งก็ลงผ่านตู้สีฝัดมาตะแกรงโยกมาคัดซ้ำอีกรอบหนึ่งอย่างนี้แหละครับ ไอ้ทั้งซี่ข้าวเปลือกเนี่ยมันก็จะวนไปข้าวเปลือกใหม่ลงมาข้าวเปลือกที่ยูเทิร์นก็ไปผสม นี่แหละครับทำให้เกิดการแตกหักมาก เป็นปัญหาของโรงสีข้าวขนาดวิสาหกิจนะครับ ชั่วโมงหนึ่ง500 กิโลข้าวเปลือก 1,000 กิโลข้าวเปลือก นี่แหละครับระดับนี้แหละครับ ถ้าเรียกภาษาโรงสีก็ว่า ชั่วโมงละเกวียน ชั่วโมงละครึ่งเกวียน มีลูกค้าผมคนหนึ่งนะครับ ก็บอกเขาสี8 ชั่วโมงได้4 เกวียน นั่นแหละครับ ชั่วโมงหนึ่ง500 กิโล เพราะมันไปวนไปวนมาข้าวกล้องผมไม่สวยเลยทำให้ข้าวสารก็ได้ข้าวต้นน้อยไปด้วย ผมมีเครื่องกระเทาะข้าวเปลือก ขนาด9 คูณ 6นะพี่ยังไม่มีใครนะครับทำระบบอัตโนมัติ ผมนี่แหละครับยนต์ผลดี เราสร้างเครื่องใหญ่คือ 10 คูณ 10 10 คูณ 10สำหรับโรงสีขนาดใหญ่ ขนาดกลางถึงใหญ่ ระบบอัตโนมัตินี่มันใช้อุปกรณ์เยอะนะครับ ปั๊มลม กรองลม ปรับลม level switch ก็ solenoid valve speed control quick exhaust สายลม fitting นั่นแหละครับคืออุปกรณ์ พอเราติดตัวนี้เข้าไปปุ๊บ ผมเป็นคนผลิตเครื่อง9 คูณ 6 นิ้ว ที่ว่าของชุมชนนะครับ ผมว่าเป็นคนแรกนะครับ เพราะยังไม่มีใครผลิตออกมาเลย ไม่ใช่ยากนะครับ แต่ว่ามันเล็กอะแล้วโรงสีชุมชนหลายๆโรงก็บอกว่าไม่จำเป็นแล้วครับ แต่ผมจะบอกให้ นี่แหละครับ เป็นตัวจำเป็นที่สุด เป็นกระดุมเม็ดแรกที่เราติด ถ้ากระดุมตัวนี้ผิด เดี๋ยวผมจะเล่าให้ต่อ จะเล่าต่อให้ฟังว่ามันไปถึงไหนครับ เครื่องกระเทาะระบบอัตโนมัติ พร้อมตู้สีฝัดนะครับ ตู้สีฝัดเนี่ยจะดูดแกลบจากตู้ซิกแซกในตัว ออกไปหลังโรงสี โดยที่ไม่มีข้าวเปลือกหรือข้าวกล้องไป อันนี้พิสูจน์ได้ครับ ที่สำคัญคือ คุณไม่ต้องไปสร้างซิกแซกติดพัดลม ผมใช้มอเตอร์ขนาด 5 แรงม้าครับ ดูตามรูปนะครับ แล้วมาตามผมมาว่ากระดุมเม็ดแรกคืออะไร ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ